ตอนหัวค่ำให้กินข้าวไม่กิน พอตอนจะพานอนบอกหิวข้าว แล้วมาทอดไข่ให้
มาแล้ว กับข้าวมาแล้วค่ะ หิวข้าวมาก
เอากินนั่งตรงนี้ขาขึ้น
ข้าวยังอยากทำกับข้าวอยู่เหรอ
ครับ อืม ยายหมดอีกแล้ว อืม ชักกิดอีกแล้วโอ้หมดอีกแล้วโอ้โหกินเก่ง
ด่วนมีอีกเก้าหมื่นคนไม่ผ่านเงินดิจิทัล
จะไม่ไปว่าเซล
หมดอีกแล้ว อืม อืม
ตอนนี้เราเชื้ออยู่
อ่ะอ้าปาก อืมเก่งมากค่ะ อืมเก่งจัง ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อิ่มหรือยังคะ อิ่มแล้วโอ้โหเกือบหมดเลยเหลือนิดนึง เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
ขอบคุณแม่หรือยัง ขอบคุณค่ะหรือยัง